สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ดามาพร้อมกับเมนูปลาจาระเม็ดทอดราดซอสสามรส มาดูวิธีทำกันเลย เริ่มแรกนะคะนำกระทะขึ้นตั้งไฟจากนั้นใส่น้ำมันลงไปรอจนกระทั่งเดือดค่ะนำปลาจาระเม็ดนะคะ ที่เราล้างทำความสะอาดเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปทอดค่ะ ทอดปลาจาระเม็ดของเราไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งสุกเลยค่ะ ตอนนี้ปลาจาระเม็ดทอดของพี่ดานะคะ ก็สุกได้ที่แล้วค่ะ ดูสิคะเป็นสีเหลืองสวยแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวตักออกพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ ระหว่างนี้นะคะ เราไปทำซอสสามรสกันดีกว่าค่ะ มาถึงขั้นตอนการทำซอสสามรสนะคะ เริ่มแรกนะ เราก็จะต้องนำน้ำมันใส่ลงไปในกระทะสักเล็กน้อยค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ ใส่กระเทียมและพริกสับลงไปค่ะ พริกอันนี้เป็นพริกจินดาแดงนะคะ ผัดกระเทียมแค่พอหอมค่ะ พอกระเทียมเริ่มส่งกลิ่นหอมนะคะ ใส่น้ำมะขามเปียกค่ะ อันนี้น้ำมะขามเปียกพี่ดาคั้นเองนะ ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปเสร็จเรียบร้อย ใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ หรือน้ำตาลมะพร้าว ซอสสามรสนะคะ ก็จะมีรสชาติออกหวานนำเนาะ คนน้ำตาลให้ละลายก่อนสักเล็กน้อยค่ะ ขั้นตอนนี้เรายังใช้ไฟอ่อนเหมือนเดิมนะ ยังไม่ได้เพิ่มไฟเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเราใช้ไฟแรงเดี๋ยวเขาจะไหม้เนาะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ ซอสสามรสนะคะ เราจะไม่ทำให้เค็มมากนะ เราก็จะค่อยๆผัดซอสนะคะ ไปเรื่อยๆจนกระทั่งซอสของเรานะคะ เริ่มมีความข้นเหนียวค่ะ ความข้นเหนียวนะคะ ได้จากน้ำตาลเนาะ ถ้าน้ำตาลน้อยเกินไปก็จะข้นช้าค่ะ ถึงบอกนะคะว่าอย่าเปิดไฟแรง เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเปิดไฟแรงอะค่ะ เขาอาจจะ เขาอาจจะไหม้ก่อนที่จะข้นนะ ก็คือแบบขอบข้างๆอะค่ะ มันจะไหม้ ตอนนี้นะคะ พี่ดาลองชิมรสชาติดูแล้วนะ รสชาติเขาจะออกเปรี้ยวหวานแล้วค่ะ แต่ว่ายังไม่มีรสชาติเค็มเนาะ ถึงแม้เราจะไม่เน้นเค็มนะคะ แต่ก็ต้องมีเค็มติดปลายนิดนึงเพื่อกันเลี่ยนเนาะ แล้วก็เพื่อความกลมกล่อม แต่ก็จะเติมเกลือค่ะ ไม่เติมน้ำปลานะคะ เพราะว่าใส่น้ำปลาไปแล้ว ถ้าเราใส่เยอะจนเกินไป จะทำให้ตัวน้ำซอสของเรานะคะ เหม็นคาวนะ เหม็นกลิ่นน้ำปลา ถ้าดูจากน้ำซอสของพี่ดานะคะ ตอนนี้นะ น้ำซอสก็เริ่มที่จะเป็นฟองใหญ่ๆนะคะ เดือดปุดๆแล้วนะคะ สำหรับพี่ดานะคะ รสชาติของพี่ดาได้ที่แล้วนะคะ ก็จะใส่พริกสามสีค่ะ ใส่พริกหวานลงไปได้เลย วันนี้ถาดเราสีสันแบบแจ่มมาก พริกหวานใครจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ ถ้าไม่ใส่ก็ปิดแก๊สแล้วก็ไปราดตัวปลาได้เลย แต่ถ้าใส่พริกหวานเข้าไปก็ผัดให้พริกหวานสุกสักนิดนึงค่ะ ใส่พริกหวานเพื่อความสวยงามเนาะ แล้วก็พี่ดาชอบค่ะ ซอสสามรสของเราได้ที่แล้วค่ะ นำไปราดบนตัวปลาได้เลยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเมนูปลาจาระเม็ดราดซอสสามรส ลองไปทำทานกันดูนะคะ วันนี้นะคะ พี่ดาต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ
ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้พี่ดาด้วยนะคะ